โธ่ เอ้าทำพี่เหรอเขาอะ
จะไปไหน
โอ้ย
ไอ้เหี้ยโง่ล่วงไอ้เหี้ยโง่ล่วงเอาดิ
เพื่อนมึงหล่นไปแล้ว
พี่อย่าเหยียบอย่าเหยียบพี่
เป็นเหี้ยอะไร
เฮ้ย
เฮ้ย
หน้าหลังเลยหน้าหลังเลย
เฮ้ยตาย
ควาย
ข่วยเอ้ยเย็ดแม่เอ้ยช็อตกระโดดพอดี เฮ้ย
โอ้ย ไอ้เหี้ยจะเอา
มือขึ้นมาเอาดีสัตว์
เฮ้ยไอ้เหี้ยตกแบบ
หมาหัวเน่าเลยเนี่ยถ้าเกิดอยู่บนนี้ไอ้เหี้ยแมงวันยังตอไม่ถึง
จังวะไอ้เหี้ยอยู่ข้างบนนุ่นลุง
เออต้องปากกันดีได้ดิวะมันจะมัน
ไอ้เหี้ยเอ้ย แมงวันยังตอไม่ได้เลย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่กล้าสู้กับเราไอ้เหี้ยมันกระโดดตึกตาย
อะไรอะไรเออต้องปากดีอย่างงี้ต้องปากดีอย่างงี้ พวกเหี้ยนั่นโง่ได้ใจกูจริงวะ มันขึ้นมาเอาศพวันนี้ไม่เป็นจริงเหรอวะ พวกเหี้ยนี่โง่ได้ใจกูจริงๆวะ มันไม่วิ่งขึ้นตรงนั้นวะ โง่เต็มระบบ โอ้โห ขอบคุณพระเจ้าที่พวกเหี้ยนี่โง่ ถ้าไม่โง่กูโดนอุ้มอีก แม่งโง่แบบเต็มระบบเลยอะ โง่แบบโง่เต็มระบบอะ จะเหินลงมาเอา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  มันจะเหินลงมาเอา มันร้อย <laughs> อยากได้เคสจัด อยากได้เคสจัด มึงโง่เหี้ยเหรอมันไม่วิ่งขึ้นตรงนู้นวะ นะทำไมไม่วิ่งขึ้นตรงไอ้ slope ขึ้นมาแล้วล็อกข้างๆมาวะ ถามจริง กูถามจริงๆเหอะ มึงไม่วิ่งล็อกขึ้นมาจริงๆเหรอ อย่าพูดสิไม่เป็นไรหรอกพูดได้แต่ปัญหาผมแค่งงว่ามึงไม่วิ่งขึ้นมาจริงๆเหรอมันยากตรงไหนเนี่ย มันโง่ได้ใจกูจริงๆ จู่ๆเดี๋ยวเขาได้ยินบ้าเขาดูคิดมากนะ เขาไม่สไลด์หรอกอย่าไปคิดมากอย่าคิดมากเว้ยสนุกสนุกเว้ย เขาไม่สไลด์หรอกครับอย่าคิดมากอย่าคิดมาก พี่หลวด พี่หลวดเห็นหนูไหมพี่หลวด
ตรงเนี้ยตรงรางน้ำอ่ะ
ดิ้นหนึ่งทีให้เห็น พี่หลวดจะบอกแล้วพี่ก็ไม่รู้ทางขึ้นอ่ะพวกเฮียนั่นมาแล้วพวกเฮียนั่นมาแล้วพี่หลวดพี่หลวดนั่นไงคือตรงที่กูบอกเป๊ะ
ได้ไหมครับมันขึ้นยังไงอ่ะ
ระยำบอยแบนด์ชัดๆถามจริง ระยำบอยแบนด์ชัดๆ กูไม่อยากจะเชื่อ What the hell? Can you hear me? ตกโดนตำรวจจับ นี่แน่ โอ้โหเต็มระบบจริงๆไปโดนล็อกโดนจับไปต่อ
ส่งให้ตำรวจเลยส่งให้ตำรวจ เรื่องอะไรครับคุณตำรวจ อันนี้จับ
อุ้มไม่ห่อครับ อุ้มไม่ห่อศพ
โดนแบบเดียวที่กูโดนแหละ กูโดนแบบที่กูโดนเป๊ะ
ก่อนไหมพี่หมอคันนี้ก็ได้
มึงโดนแบบที่กูโดนโอ้โหใช้มุกควายมากเพื่อนกัน
โรงพยาบาลครับ
โอ้โหไอ้เหี้ยกูไม่อยากจะเชื่อ นี่มึงซึบเบอร์ในขนาดนี้เลยเหรอ ถามจริง โอ้ยเย็นแม่เอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย มึงจะฮาไปไหนเนี่ย พวกมึงจะฮาไปถึงไหนเนี่ย ขออ้างมึงจะเหลี่ยมตำรวจให้เหี้ยมากเพื่อนกันนะครับ เขาไม่รู้จะอ้างเหี้ยแล้ววะ เพื่อนกันครับ ไอ้ได้ตำรวจตาบอดสีมั้ง ไอ้สัตว์ เพื่อนกันครับ รั่วเลยเหี้ยเขา
เตียงไหมคะ
ไม่นอนครับไม่นอนไม่นอน
ขอ
ได้ครับได้54179ครับ54179
ขออนุญาตใส่บิลครับ
ครับครับเอาเลยหมอผมขอซื้อเพจ10 ขวดครับ โอ้ย เหี้ยเอ้ย
ได้ครับ54179หรอ
ครับ54179ครับขอซื้อเพจขอซื้อเพจด้วยครับ
ได้โอเคครับ
โอ้ย เหี้ยเอ้ย เหมือนไม่รู้จะอ้างอะไรตำรวจแล้วอะ
หรอพี่
ตาโทนพี่รอดอีกครั้ง
ไม่พี่รู้ไหมว่าตอนที่ผมขับหนีมันไปเจออะไร
เออ
ผมเล่าให้ฟัง
อ่าฮะ
ผมขับไปตรงท่อน้ำใช่ป่ะแล้วผมก็เห็นกลุ่มตำรวจจอดเยอะแล้วมันก็ชุบไอ้บาร์อยู่ใช่ป่ะ แล้วมันก็บอกว่าเดี๋ยวผมชุบเองครับเดี๋ยวผมชุบเองมันก็เถียงตำรวจอยู่
อ่า
แล้วพอมันชุบไอ้บาร์เสร็จไอ้บาร์ตัวลอย พอไอ้บาร์ลงพื้นได้ผมก็เลยขับไปโฉบศพไอ้บาร์มาแล้วก็รอดอีกรอบ แล้วมันชุบไอ้บาร์ด้วย โคตรชอบแม่งเลย
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยวันนี้เจอเลยเจอแต่ช็อตฮาไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยฮาจริง
ขอบัตรประชาชนกับบัตรแก๊งหนะครับ
เออพี่อยู่โรงพยาบาลเดี๋ยวพี่หาพารถได้ครับได้ครับหมอ โอ้ยวันนี้ผมเจอแต่ช็อตฮาหมอโทษที หมอเรียกประชาชน
เดี๋ยวหมอแคปรูปแป๊บนึงค่ะ
ครับหมอเอาเลยครับเอาเลย โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย จะหาเหี้ยขนาดนี้ไว้สัตว์เดี๋ยวขับไปรอบไปอีกรอบไปสัตว์แม่งบันวะ ครับได้ครับ สวัสดีครับหมอขึ้นไหม
อ่ะสักครู่ค่ะ
ครับ ไอ้เหี้ยเอ้ย
พี่คนไข้รอสักครู่นะคะ
ได้ครับ